แม่เอาขึ้นแม่เอาขึ้น
อุ้มขึ้นดิอุ้มขึ้น
แม่เอาขึ้น
นั่นนั่น
บ่ล้มดอกมันมีขาหยั่งอยู่
<laughs> เขาย่างอยู่
อืม
เป็นสร้างเนาะ
บ่กล้าก็อย่าบ่กล้าอยู่จั่งซี้ล่ะ
คุ้มเอายากิน ถ้าเอายากินเรียกว่าคุ้มเอายากินเงิน
ถ้ากันมาใส่น่ะ
ไปเปลี่ยนยาง
เท่าไรนี่
หกพันหก
เพิ่งเบิดแต่
อันนี้ฟันหวานว่าเริ่มบอกมันเอาหลอกโตมานำโอ้ยจะว่าหยังกันหรอก
เด้เอามาอยู่เด้ล่ะ
เอามาอยู่เจ๋
เออ
อืมเอามา
สิมีของไหนใส่กันหรอกว่า
เอามาไว้เนาะเอาจะได้
อืม
เขาบ่รับเทิร์น
ใส่
เขาบ่รับเชิญเนาะก็เลยเอาขึ้นมา
มัน รถ
โอ้เครื่องกับสิแม่มมาเนี่ยมา
แม่ เอามาไว้ให้จะได้
เยี่ยมเยี่ยมไม่แก่มาแล้วผุนสองตัว
ถ้าได้อันปาดเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะ
แม่นเฮ็ดอันกระทงกระถาง
อืม
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้า
อ่ะมาแม่ยกขึ้นนั่งนั่งเบิ่งดู
นางเร็ว
มาแม่ยกขึ้นนั่งเบิ่งดู
โอ้ยยายหลงขี้ก่อนเด้อ
ๆมาเปลี่ยนนักเกียร์ได้
นั่ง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 
ได้ยินบ่
มาเปลี่ยนนักเกียร์เลยว่าเกียร์
อ่ะนั่งนั่งนั่ง เบิ่งเบิ่งนั่งนั่ง
อืม
ไป
นั่นจับบัดนี้
ป้า
จับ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 แล้วลูกจับ
จับ คนน่ะอายอาย
ป้าคืองามแต่ว่า
อ่ะจับจับจับ จับจับโอ้ยขาถึงแล้วตัวนี้แม่
โอ้ย
ไปขี้ให้ตาเบิ่งเด้อลูกเด้อ ไปขี้ให้ตาเบิ่งเด้อ
เคยเราเอากันดี
อืมไว้
บัดปีบัดจะ
ไว้ไปเอา
ลามาค้ำมันต้อง
พักไปล้างน้ำยังไปได้
เดี๋ยวเบิ่ง แม่สุเทียไปหอดเฮียนฉันบ่มายามไปเฮ็ดเถียนบ่
อืม
มาเห็นฉัน
อืม
ขึ้นไหม
ถึงหัวแต่หัว
มันนี้มันเคลื่อนเมื่อไรก่อนตาเทียนเราปืนมาเอ้ยเดี๋ยว แต่แม่แม่เนี่ยเอายิงอันนี้แม่เบิ่งแล้ว ยิงแล้วแล้วมันหักอันนึง เอายิง เอากำกำนั่นมัน ยิงขึ้นทั้งสูง
โอ้ย
เอาก็มันยกขึ้นสูงมา
ว้าย
นี่ขึ้นเรื่องเตี้ยวขึ้นเรื่องทั้งอาชีพ
อายวันนี้สิหากันได้นะ อายเพิ่นน่ะโทรมาว่า
โอ้ย
โทษ
อืม
แน่ๆเนี่ยไปห้องอันแตกตัว
เอาเหยียบจังไดลูก
เอามาใส่ให้มาซบใส่อีกยิ่ง
เหยียบจังได เหยียบจังได
ยกใส่เทั้งพอละ ยกขึ้นยกขึ้นมันจะเปลวขึ้นเทั้งฟ้า
จักความ
ยกเอาหมุนจังน้อยหมุนหมุนกัน
ไปบ่บัดนี้ไปไปหน้าน้ำเย็นลงบ่บัด
เออ หมุนเกลียว
ไปบ่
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 ไป
ไป
ไปบ่ไปเบิ่งควาย
ยกขึ้นยกขึ้นอันยิ่งเนาะ
ไปเลี้ยงควาย
หมุนมันหมุนมันจังหมุน
ไปขี่กล้วยบ่
กำแล้วหมุนบ่
มันสร้าง
มันนี่มีอันเกลียวอยู่หันเด้
ถึก
เอามันหลุดแล้วเบิ่ง
หมุนแล้วหมุนหมุน
บักลาก็จับไม้ต้นก็จับสั่นบ่นั่น
มันเป็นล้านเป็นเกลียวมันอยู่ในอัน
ผู้ใดพาปีนจับแล้วนี่
อืมจับ บัดมาหายายลุงเด้อบัด
ยิง
กำแล้วยิ่งใส่
ยิง เอ้า
หมุนซุกเขาแน่นๆไหม มันสิมีสปริงอยู่หัน หมุน